จิมมี่นี่ดูบ่อยอยู่
หนูค่ะพระมัวด้วยครับ นะครับเป็นกับสัญญาณ
ติดตามครับ
โอ้ขอบคุณมากพี่
ครับ ติดตามอยู่ดูทุกวัน
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเนาะ โอ้มีอะไรเนาะนี่ กำไรครับกำไรพญานาคครับ เท่าที่เห็นก็มีกำไรนะครับกำไร
มีกำไลมีแหวนมีกำไลนะครับ
มีแหวนนะครับแล้วก็น่าจะมี พระนะครับผอมล็อกเก็ตมาให้นะครับกับลุงพลนะครับสวยเลยครับพญานาคสีทองครับเป็นกำไร้แขนนะครับ
โอ สวยมากเลยครับ
แล้วก็มี
<laughs>
สร้อยหินนะครับสร้อยหินด้วยนะครับ
เห็นไหมครับสวยมากเลยครับผมสวยมากเลย
กำไรครับเป็นกำไร กำไรนาคนะครับ ที่ป้าแตนใส่ก็คือกำไรนาคนะครับก็อยากให้ดูนะ
อืม
มองเห็นไหมครับผมมองเห็นไหม
สวยครับสวยสวยมากนะครับ
เห็นไหมครับ
อ่า แล้วก็มีเขาเรียก ผมก็จำแต่เรียกชื่อไม่ถูกที่ปักกับเสื้อเข็มกลัดนะครับ เออนั่นแหละ
เข็มกลัด
เข็มกลัดนะครับพอดีผม
คุณยายเอาของมาให้
มึนนะครับ
<laughs> ขับรถมาไกล
ลุงพล กับป้าแตนนะครับ
เมารถครับเมารถก็เลยเริ่มจะมึนแล้วแหละครับตอนนี้ มีเข็มกลัดพญานาคแล้วก็กำไลแขนพญานาคด้วยนะครับ ใส่กับชุดนี้โอ้สวยมากนะครับชุดป้าแตนวันนี้นะครับ
เนี่ยครับผม
นี่ครับมีหวานๆก็มีนะครับมุมหวานๆนะครับ
หวานๆก็มีนะครับผม เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
นี่เลยนะครับ ช็อตนี้รับเด็ดครับผม บอกเลยนะครับ นี่นะครับ ความน่ารักมีตลอดเวลานะครับสำหรับคู่นี้นะครับ
ช็อตหวานๆจากลุงพลป้าแตนนะครับ
ช็อตหวาน ช็อตหวานๆนะครับ
ลุงพลก็กำลังกัด อะไรสักอย่างนะครับให้ป้าแตนนะครับ
อ
แล้วก็คุณยายก็มอบ
ืม
กำไล รูปพญานาคนะครับให้กับป้าแตน แล้วก็ลุงพลก็ได้สร้อยด้วยนะครับ
ใช่ครับผมน่ารักมากครับ
หวานหวานครับสดหวานนะครับครับ อืมอืม ทีเด็ดครับแบบนี้นะครับ อืม
ดีใจจิกหมอนเลยใช่ไหม น่ารักน่ารักอยากเป็นป้าแตนเนี่ยร้องเพลงใช่ไหม อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนร้องเพลงใช่ไหม โอ้ย
เห็นแบบนี้แล้วดีใจด้วยนะครับดูแลป้าใช่ครับผม
ยังหนุ่มยังแน่นเลย พูดเล่นนะพูดเล่น
เล่นนะครับ
หวานเลยหวานเลย
รักไหมครับผมรักไหมครับมุมหวานๆนะครับ
FC บอกว่าหอมเลยหอมเลย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
กล้องเยอะ
ไม่หอมไม่ได้อะป้าแตนบอกกล้องเยอะแยะอายทำไมโอ้ไม่ใช่
คนละวัดค่ะคนละวัดสองวัด อันนี้ถ้ำผาแอกค่ะถ้ำผาป่อง แต่บ้านใกล้กัน
หอมเลยอูยิ้ม เนี่ย มาเลยบ่มันเห็นเลย สวัสดีค่ะน่ารักสวัสดีค่ะเสียจังหอมเลยหอมเลย หนูบอกแล้วป้าแตนว่าเอาไว้ก่อนกล้องเยอะแยะ
ที่วัดยางน้อย
กำไรแขนกำไรพญานาค สวยมาก
กำไรพญานาคด้วยนะครับสีทองนะครับเหลืองอร่ามเลยนะครับ
เชียร์แล้วป้าบอกว่า
ยาย ครับผมบรรยากาศนะครับ
คนพาณิชย์นะครับ เป็นเจ้าของบริษัท
ประกอบกาแฟ
เชียร์ค่ะดู
สวัสดีครับ
ก็หนุ่ม
พญานาคทองคำขอถ่ายรูปด้วย FC ขอถ่ายรูปด้วยนะครับเห็นไหมครับผม ครับนี่นะครับเป็นภาพที่ อบอุ่นนะครับอบอุ่นนะครับ
ยายแต่งตัวไว้ดุนขนาดนี้ โอ้ ถอดข้าวไปตลาดเนี่ยเนาะ
ครับสวัสดีครับครับครับโชคดีนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับคุณยาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อกับคุณยายเด้ออยู่กับลูกกับหลานโดนๆเด้อ
คลิปให้นะครับพัฒนาต่อไป ครับผมอาจจะเป็น กล้องอาจจะไม่มี แล้วก็สัญญาณภาพ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์คลิปเลยนะครับขอบคุณไว้
มาจนถึงบ้านเลยแหละ
เดี๋ยวมีเงินนะครับได้เงินจาก YouTube จะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะฮะ เอาโทรศัพท์แบบถ่ายดีๆเลย
สวยแต่ นี่กันเนาะ นู่นฟ้าแฝด เออเห็นไปในรูปนี่ก็รอ
เห็นไหนไหนนะยาย ยายเห็นที่ไหน
โอ้ดูทีวีทุกคืน
ถ้ายายไปดูตู้เย็นไม่เห็นนะ
สวยมากเลยเนี่ย โอ้ลุงสั่งให้ด้วย
นี่ครับมุมหวานๆก็มีนะครับมุมหวานๆนะครับ นี่เลยนะครับ ช็อตนี้ครับเด็ดครับผม
น่ารักมากค่ะลุงกับป้าใช่ครับผมน่ารักมากครับ
หวานครับช็อตหวานนะครับช็อต ทีเด็ดครับแบบนี้นะครับ
ลุงบ้านป้าค่ะตอนนี้ ดีใจจิกหมอนเลยใช่ไหม น่ารักน่ารักอยากเป็นป้าแต๋นเนี่ยร้องเพลงใช่ไหม แม่บอกว่าหนัก
ป้าแต๋วครับ
โอ้ นะ
โทษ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 
น่ารักมากนะคะ ผู้บนห้องป้าหอมเลยหอมเลยน่ะ อยากได้เดี๋ยวหนูบอกเลย ชอบไหมคะ อยากเป็นป้าแต๋นอยากเป็นป้าแต๋นร้องเพลงใช่ไหม